เด่นบน25ชุดไปไม่กลับหลับไม่ตื่น <laughs> ขออภัยครับ เล่นแล้วก็ต้องกลับด้วยก็ได้ครับถ้าเลือกชุดหนึ่งชุดใดหมดมี5ตัวกลับก็10ตัวเองครับ เลือกเอาได้ครับพี่แอดคารามาย เดี๋ยวใจพี่แอดคัดให้ จากสูตรเด่นทั้งหมด ก็สมัครไลน์ ID มาได้ครับเศรษฐีพันล้าน111ครับ เรามาดูชุดโต๊ดกันนะครับ25ชุด นี่ ไม่ต้องลีลาเยอะครับ มาแล้ว เดี๋ยวมาดูของเก่ากันก่อนครับอย่างงวดที่1ธันวา งวดที่แล้ว ออกอะไร1ธันวาออก16ธันวา เดี๋ยวนะครับดูก่อน จำเลขออกไม่ได้16ธันวาออก396อันนี้มี69 <coughs> ขอไปครับ อันนี้ก็คือชุดโต๊ดงวดที่แล้วครับ ออก596อันนี้ชุดโต๊ดงวดใหม่ครับนี่ อันนี้งวด16ธันวา396อันนี้งวด16พฤศจิกา391อันนี้หลักร้อย งวด16ธันวาพีแอสไอเด่น5ตัวเดียว ที่จับคู่ให้นะครับ วันนี้ไอวิ่ง1กับ9ไอเล่น19ออก391ครับ โอเค อันนี้คือ25ชุดไม่ต้องกลับงวดวันที่30ธันวาคม ครับ เลือกดูครับวัดดวงเอามาให้ดู ถ้าไม่มั่นใจหรือไม่พร้อมที่จะเสี่ยงห้ามเล่นครับ เพราะพี่แอดบอกตรงๆว่าไม่รู้จะออกตัวไหนแต่มีเลขอยู่ในใจ ที่สรุปให้แล้วที่ห้อง VIP นะครับ คุณสามารถที่จะ ตัดสินใจได้ว่าจะเอาหรือไม่เอาที่พี่แอดทำให้เพราะว่า จะมี หลักฐานการคำนวณว่าเอามาจากตรงจุดไหนจุดไหนครับมีให้ดูครับแน่น ปักเลย ถ้าเลือกชุดที่6ก็ให้เล่น6 6 6 7 6 8 6 0 6 9นะวันที่30ธันวาคม2017นะครับ ถ้าเลือกชุดที่2ถ้าเลือกเด่น2ก็ชอบ2ก็เล่น2 6 2 7 2 8 2 0 2 9ถ้าชอบเลข8ก็ให้เล่น8 6 8 7 8 8 8 0 8 9ชอบ4ก็ให้เล่น4 6 4 7 4 8 4 0 4 9หรือถ้าชอบ1ก็1 6 1 7 1 8 1 0 1 9ไปไม่ต้องกลับ หรือถ้ากลัวบางทีก็ก่อนมันก็ต้องกลับนะครับเพราะว่าแค่5ตัว5ชุดกลับก็เป็น10ชุดถ้าท่านเลือกชุดเดียวนะครับวัดดวงเอา หรือจะเล่นเรียงแบบนี้ก็ได้ บนลงล่างซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายก็ได้นะครับ อย่าลืมนะครับเป็นสมาชิกกับพี่แอด อันนี้ก็คือล่างงวดที่แล้วครับ ให้วิ่ง6กับ5แต่มันดันเข้าบนก็ไอ้เนี่ยออก96ออก596ไปอยู่ข้างบนหมดเลย ครับ แต่ถ้าเล่นกันบนล่างก็ไม่กี่ชุดนะครับ หวยก็คือหวย มันชอบยอกย้อนให้เราเจ็บ กระดองใจอยู่เรื่อย ต้องพลิกแปลงบ้างครับ ถ้าจะดูลายของพี่แอดห้อง VIP ก็งวดละ200 บาทเองครับ ส่งมาที่สมภพสังแก้วบัญชีเลขที่ 572-2-20424-9 ครับ ธนาคารกสิกรไทยสาขาบิ๊กซีบางใหญ่ครับ สำหรับท่านที่พร้อมจะเสี่ยงเท่านั้นนะครับ ไม่เสี่ยงท่านที่ชอบรอที่ประชุมก่อนนะครับก็ไม่ต้องเล่นนะครับ ยังไม่ได้รับรายงานต้องรอที่ประชุมก่อนนะครับ ไม่ต้องเล่นครับเอาที่ สั่งการลงไปด่วนเดี๋ยวนี้ มาตรการเร่งด่วนอย่างนี้ มั่นใจนะครับ มายินดีต้อนรับ ฮ่าฮ่าฮ่า16 ธันวา อันนี้เป็นโต๊ดครับดูอีกทีก็ได้ถ้าขี้เกียจไปดูอีกหนึ่งวิดีโอ แต่วิดีโอนี้จะมาเน้นในชุด2ตัว25ชุด ไหนได้อยู่ไหนล่ะ ตึก อะตึก ไหนล่ะ หายไปไหนแล้วล่ะ อ้าว เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง พี่แอดทำหายไปแล้ว อ้าวอยู่นี่ครับ เด่นบน25ชุดไม่ต้องกลับครับ กลับด้วยก็ดี เพราะว่ากว่าจะ รองวดใหม่ก็เจ็บใจเจ็บใจใช่ไหมครับบางท่านก็โอ้ยกูไม่น่าเลยถ้ากูกลับตับกูไม่แตกอะไรประมาณนี้ครับ แน่เสียใจ เสียใจเสียใจนั่ง time machine ย้อนกลับไปก็ ไม่ได้แล้ว เห็นไหมครับ เสียงดนตรีนี่มันโหยหวนหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย แม่ยังกับผีหลอกเลย มีไอ้ ไม้กระดานหล่นอีก นะครับพี่แอ๊ก็จะซูมให้ดู เผื่อท่านสายตาไม่ค่อยดี ครับ อีกครั้งก็ได้ครับ เด่นบน25ชุดไม่ต้องกลับกลับได้ก็ดีครับเพิ่มเติมเข้าไปงวดวันที่30 ธันวาคม 2017 ครับจากพี่แอ๊ดคารามาย รูปหล่อพ่อรวยหวยใหญ่ <laughs> หวยยิ่งใหญ่ครับหวยแม่น แต่เลือกล็อก6ก็มี 6 6 6 7 6 8 6 0 6 9เลือกล็อก2ก็2 6 2 7 2 8 2 0 2 9ล็อก8ก็8 6 8 7 8 8 8 0 8 9ล็อก4ก็4 4 6 4 7 4 8 4 0 4 9ล็อก1ก็1 6 1 7 1 8 1 0 1 9นะครับ เอามาให้ดูตอนนั้นครับ ตัดสินใจเล่นก็เล่นกันไปผิดพลาดประการใด พี่แอดไม่ได้ออกหวยเองครับเป็นการคำนวณ มาจากศาสตร์ขั้นสูงครับ วิชาการขั้นสูงสุด คนบ้าเท่านั้นที่จะทำได้ครับ คนบ้าหวยขั้นเทพ ถ้าไม่บ้าจริงก็ไม่คิดกันข้ามวันข้ามคืนยันตีหนึ่งตีสอง หรอกครับ เพราะฉะนั้น200 บาทก็ไม่แพงครับ ดึกดึกเดินเดินนั่งคิด นั่งตัดนั่ง กล่อมนั่งเกลา แอบมองสบตาเลขตัวนั้นตัวนี้ว่ามึงจะมาหรือไม่มึงจะมาหรือเปล่า มึงอย่าหลอกนะฮีฮี มึงอย่ามาหลอกท่านผู้ชมนะ เองจะมาใช่ไหมรับปาก แน่นะ วันออก มึงอย่าไปติด หญิงนะ เอ้ยเองมาให้ทันนะเว้ยทันหวยออก ถ้าเองมาไม่ทันผิดนัดนี่ คนซื้อก็แย่นะเว้ยเฮ้ยเนี่ยนั่งคุยกับเลขทั้งคืน มุงเมงมุงเมงอยู่ ถามไอ้ตัวนั้นบอกมันมาแน่อีกตัวบอกไม่แน่ใจ อีกตัวบอก ผมมาแน่นอนอีกตัวบอก หนูมาแน่ค่ะเนี่ยประมาณเนี้ย แต่วันหวยออกนี่ไม่รู้ไอ้ตัวไหนจะปิดนัดหรือเปล่าประมาณนี้ครับ หวยอย่าไปไว้ใจมันนะครับบางทีต้องยอกย้อนมันบ้างต้องดักหน้าดักหลัง ต้องขึ้นขึ้นลงลงบ้างครับ อย่าไปซื่อสัตย์กับมันมากนัก ต้องตอกตะปูดักหน้าดักหลัง ต้องดักขึ้นดักลงด้วยดักมันเบิ้ลดักมันหาม แต่มันจะหามท่านเข้าวัดนะครับเล่นมากๆไป หัวใจวาย เราก็ส่งท้ายปีเก่ากันนะครับปีนี้พี่แอ๊ดก็ให้ของขวัญ ขอให้ทุกท่านถูกหวย ถูกหวยเยอะๆด้วยนะไม่ใช่ถูกจิ๊บๆนะ เอาไว้พอกินกันไปอีก5 ปีนู่นนะครับ อ้าวไอ้นี่ ลากไม่ขึ้นแต่แล้ว นี่โอเคครับ ฝากถึงสมาชิกองเวพีของ PS ครับถ้าท่านกลับตัวกลับใจจะเข้าใหม่ PS ก็ไม่ว่านะครับ ท่านใดที่ออก จะออกก็คิดด้วยดีนะครับ โอนเงินมาให้ครบด้วย PS ก็ใจดีมันก็ให้อยู่ ต่อไปอีก ก็สงสารคนทำด้วยครับนั่งคุยกับเลขนั่งสบตากับเลขจนตาแฉะทั้งคืนบางที แม่ตาจะเป็นกุ้งยิงเอา นะครับ โอเคที่ไปสบตามันมากเลขบอกว่าพี่นี่ลามกจัง จ้องหนูตั้งแต่หัวยันเท้า <laughs> ตัวเลขครับตัวเลข โอเคครับ bye bye จุ๊บจุ๊บ พบกันใหม่ครับปีหน้า555ไม่ใช่สิครับปี61ปี18สวัสดีครับ